โต๊ะเตียง
ไม่
โอ
ปลาดู
โอ้
โอ้อยาก
้
ทาชแลกเกอร์เลยเนาะ
ก็ร้องอู้เลย
ชุดละ2,500เอง
โอ้
2,500 เอง
เอาไหมเอาสักคนละชุดไหม
ดี
สั่ง
นั่งเอาไว้นั่งไลฟ์สด
เนี่ยเอาเนี่ยนั่งได้ด้วยเนี่ยโอ้ คนอ้วนๆอย่างเราเนี่ยมันจะต้องนั่งแบบนี้
จะลองเลยเหรอ โน้นั่งตัวใหญ่
ไหนอันนั้นไม่เอาไม่ชอบชอบแบบนี้
ระวัง
โต๊ะนักเรียน
คนเลือดเนี่ย
โต๊ะนักเรียน
มาไปดู
ดี
ไม้เศษไม้เหลือเนาะก็เรามาทำ
โต๊ะด้วยเหรอชุดนึงเหรอโต๊ะสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่
โอ้นั่น
อ้าวแล้ว
ที่เขาลง
นึ่งขนม
ตั้งเลย คนละร้อย
โอ้ เลยย่า
เอาเลยไหม
ฮะเอาไว้ทางย่าไหมย่า
เอาเลยไหม
เออไม่เอา
มันหนัก
ไม่มันหนักนะมันไม่ได้เบาเลย
โอ้หนัก
นักแต่ทน
หนักแต่ทน
นั่นนักกระทน
บ่หัก
แต่เขาเลือปีก็ไม่พังแมนความ
พลาสติกกัน
ทั้งชีวิตอ่ะทั้งชาติ
มันแตกกลางอันนี้ดากความนี้
อืม
เขาบอกทั้งชาติแต่ชีวิตเนี้ยตายไปก็ยังไม่พัง
อืม
ไป
อืม
ไปดู
ทำอะไรกันจ้ามากองขี้แกบเลย
ไป หาสิ่งนี้นะคะ
มาเลย
อืม
ให้น้องบุญเหลือบุญ
มาเลยมากองขี้แกบเลยเด็กๆ
หามา
โอ้หลายดอยคนนี้
เออขี้แกบเราตั้งหลายนี่
ปาด
เยอะมาก
อืมแล้วก็ขี้แกบไม่ได้เป๊ะพร้อมบัดนี้
นะคะเราก็มาตามหาสิ่งนี้นะคะ
อืม
อืม
ผมว่าเกี่ยงดี
โอ้แสดงว่ายาไปเบิ่งมาแล้ว
รอดนะคะคุณครู
โอ้โห
เหลือข้างเดียว
ครับแกบเยอะแยะเลย
เต็มละเอาอีล่าซอย
อื
อย่างละ
ม
ไปไหมล่ะ
เดี๋ยวเร็ววันละสอบสองสอบเลย เด็กๆขยันมากเลยนะ
เออ
อยู่ปอไหนแล้วอ่ะ คุณครูอะไรสอน
ป.4
เป็นไงบ้างคุณครูกลับ
อืม
ย่าจะไปก่อกับเขาเหรอ
จะไปกอดกับเขาถือให้หน่อยอ่ะ
เป็นไง
<laughs> ตั้งเลยไม่ต้องถือ
ปิดคลิปแล้วว่าได้
ค่ายนะ
อืม
ปิดคลิปแล้วว่าได้
วะ
ฮะ
อืม
ขั้นค่าย
มันได้คู่ที่บอก
มา
ยังไงคู่อะย่าเขาบอกอะ ยังไง
หัวผมมีบอก
อุ้ยมันเป็นตาหัก
เป็นตาหัก
เจ้ากระดาษ
อ้าว
ก็ได้อยู่
นี่ค่ะไปใส่ข้อคุณเหลือรอด
สูตรใหม่หรือสูตรไผ่กับโบโฮก็ลองเบิง
วันนี้เอาอย่างตั้งใจ
คู่นะนั่งได้ไหมสาว
พักมันอันนั้น
มันไม่เกะขี้แกบไม่เกะ ก็คือก็ขายเลยเนาะ
เขานะเขาไปเจอข้าวป่วยข้าวหัวเขา เขาบอกยุคไปเขาไม่ได้ไปด่าพ่อ
อันเด็กค่ะเพื่อนก็ว่าไปใส่คอกงัวคอกควายเขา
ทีนี้ก็ใส่
โง่อยู่เธออยู่บ่
คือ
นั่น
เอาเป็นน้ำมัน
พินิจ
ใส่ไปจองไปกองขาย
ยุคใหม่
เอาก็ได้หลายเนาะ
พินิจ
โอ้เอาเสื้อขี้โง่นะบ่
ตอนที่แก 6 บาทไปใส่ที่บัวขายสอบละ50เขาก็ซื้อไปใส่ทั้งนั้นแหละ
เออ
บอก
อืม
เสื้อขี้ก็ขี้โง่
เดี๋ยวว่า
ทำปุ๋ยเนาะ
เออไฟเป็นปุ๋ยเหตุมันคนละเจตนาไง
เห็นไหม
ผสมเดียวกับ
อืม
เราก็ทีนี้พอมันแห้งอะไรพอมันนี้เราก็
มันนะ
ที่เขาซื้อไปเขาก็ไปกองไว้ตรงนี้คือขี้โง่ออกมาเขาก็ตักขี้โง่ไปกองผสมไว้บนนั้นว่า
ผสม พอเฮาดำพอเฮาเกี่ยวข้าว
อืม
พอเฮาเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ปลูกผักต่อเราก็ได้ปุ๋ยได้ไป
อืม
เอากลับไปเชื่อเอ
คิดประมาณนั้น
ปุ๋ย
แม่น
จ้า
เติมดู
4 5 6 7
ป้าบ้านไม่ได้หรอกป้าบ้านแพ้ฝุ่น
เด็กๆเหลือกี่สอบแล้วคะ
ตัวนี้ก็ได้
เขาก็ไก่แท้นั่นน่ะ
ลงพี่ลงพี่มันใช่ลงพี่
ไม่กินแล้ว
มามากอกก็เข้าพี่ก็ได้อีล่ะมันต้องขึ้นไปพุ่นละ
มา บอกให้เขาเก่งถ่ายรูปน่ะ
ขึ้นไปพะเนอเด้มันคันคาย
เด็กมันไม่รู้จักทันนะ
บัวหลาย ถ้าเป็นหลายๆสอบพอดีก็ซอยอยู่นิดน้อยหนึ่ง
พี่มากอกพี่
เออประกอบดอกมันขายมันขาย
พอดีคันไข่เออ
แป๊บเดียว
นั่นว่า พอดีไข่
เด็กอะไม่รู้จักทันหรอก
มัน ไงมันอันนั้น
เออ
ตักเลย
หัวผมมีอยู่ตอนนี้อันนี้มันวางมันน้อยนะคะ
สอยนาง
น้อยพวก
สายกระตอนะ
โอ้ยนะโอ้นี่ย่านี่
ก็ช่วยนะนี่
ทำคู่กันนะนะคู่สีมือนะ
คึกคักคึกคัก
อ่ะ
เออนั่นแหละกับย่า
คั่วดีกว่า
เอาใส่กระสอบเขียว
เออ เนี่ย
เดินมาจนได้เห็นจนดี
เกี่ยว
อีกสอบ
เออ คนนอกไม่ใช่ กระเทาะลงเลย
ให้ย่าได้ลุยเนาะ
กระเทาะลงเลย
อืม
เอาลงมาเลยมั้ง
ใช่เต็มขนาดนั้นเลยเหรอ
ตั้งเอาเด้อมันจังได้หลายมัดปากมันบ่ได้หลาย
ไม่เอาค่ะตั้งไปเลย
ชี ชีเหรอ
ตั้งเอาเลย
ครบแล้วลูก
ตาฝน
สอบ
ไปรับมาตาฝนแล้วก็ไป ส่งตะกาให้เอฟซี
บอกไปล่ำคนซื้อเลย
แจ้งฝนเขาจะ อะไรมัน
ว่าเลย
ฟางกูก็
โอ้ทำงานบอก ทอดเทศไหมล่ะ ทอดเทศ
คุณยายเป็นขอมันไปก็หลับป่าคนเลยละสักสองสามงาน กูงานกูโดนไทยกูไทย โง่ไฟกินแต่มาม้า
อืม เอาแล้วลูกบอกแล้วคนเงียบไป ไอ้ที่บ้าน ผู้ใหญ่ตักเลย เอาออกตื้อเลย
ถามอีหยังก็มีเบิดมาบ้าน
อืม
ตัวนี้
สมใจนึก เปลี่ยนไปเถอะสรศรีอะสมใจนึก
ถามอีหยังก็มีเบิดทุกอย่าง
งาน
โอ้ยมันลง
มาถอยรถมาเด้อ เอารถมา
ถอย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 หลังเข้าได้ไหม
เอารถมาเลย
ถอยถอยหลังรถ
โอ้ยน่ะตัก
ถอยหลังมา
เข้า
ก็ไม่เก่ง
เลยค่ะ
ไปตักก็น้อยเนาะ
มันน้อย
มาเอารถมา
ขายหน่อไม้แล้วค่อยก็เริ่มถอย
เก่าละ
อืม ใช่ลูก น้องไหมน้องที่ไหน ไปบ้านไปโรงเรียน หรือยานหนีโรงเรียน
เปลี่ยนคืออันนั้นบนบ้านแหละ
ใช่อยู่ได้แบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวค่อยต้องไปคุยกับมัน
เป็นอย่าง
คุยนอกรอบเรา
ทำการเรียนเขาอ่อน
ว่าก็เมนความไล่อยู่ ไม่ได้บ่งบอก
เดี๋ยว มาหนูไปยกถ่ายให้ลุงอนุวัฒน์ก่อน
ไปเขาจะอยู่ซอยหยัง เดี๋ยว
กดไป เดี๋ยวค่อยแป๊บนึง
ก็จะพูดเหรอ ได้ได้บอกได้ไปเลย
ไปขึ้นไป
โอ้ยติดมากเลย อุ้ยเด็กๆเก่งมากเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ ยกแล้วยก
เออ
ยกขึ้นมายกขึ้น
โอ้ เก่งมาก
ยกขึ้นยกขึ้น นี่ก็ละปีกระเทือนแค่มันล้ม
ปึ๊บเลย ปุ๊ โทรศัพท์ปุ๊แล้วโทรศัพท์ยาปุ๊
อะไรป้า ป้า ค่ะค่ะ
เท่าไหร่
อ๋อเก่งจังเลย
เท่าไหร่นะครับ
แค่ของคน
อ๋อพอดีมาซื้อของข้างนอก
ไอ้ 110 บาท
ก็มาก็
เสร็จเรียบร้อยนะคะขึ้นแล้วนะคะ
ป้าแต่บ้านเขาให้ช่วยแล้วเพราะว่ามันเป็น
10กระสอบนะคะ
ที่นะคะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อยากได้อะไรที่วังปู่ต้อง ติดต่อบ้านโซลูชิ
อ้าวปุ๊ เจ้าให้ค่อยถือเจ้าก็ไม่รู้
นิตยา
มันมี
ต้องติดต่อนิตยา
โอ้ยมันก็มีแต่บางอันนะยะ
ได้ทุกอย่าง
ผมขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ
โอเคเลยใช่ไหม
อ่ะ
เรียบร้อยเลยใช่ไหม
จ้า
ไปแล้ว
แต่เราขับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจย่าด้วยนะคะ
มันมีลม
อยู่ด้วยกันสัก5 นาทีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว
ไม่